รู้หรือไม่โรค เอ็น ซี ดี อย่างเบาหวานความดันและโรคหัวใจฆ่าชีวิตของผู้คนมากกว่าครึ่งโลกครับ และเพศกับอายุของคุณกำหนดความเสี่ยงได้ อยากรู้ว่าคุณอยู่กลุ่มไหน เสี่ยงหรือไม่ ดูคลิปนี้ให้จบครับ ในวัยเด็ก โรคติดเชื้อและปัญหาโภชนาการยังคงเป็นสาเหตุการตายหลักๆนะครับ แต่พออายุมากขึ้น โรค เอ็น ซี ดี จะกลายเป็นภัยร้ายใหม่ที่ห้ามมองข้ามอย่างเด็ดขาดครับ ตั้งแต่วัยกลางคนขึ้นไปโดยเฉพาะผู้ชาย มีโอกาสตายจากโรค เอ็น ซี ดี อย่างโรคเบาหวาน โรคหัวใจ และโรคมะเร็งมากกว่าผู้หญิงนะครับ เพราะพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆ เช่นการกินอาหารไม่ดีต่อสุขภาพ ความเครียด สูบบุหรี่ โรคอ้วน และมีภาวะดื้ออินซูลินเป็นต้นครับ ส่วนผู้หญิงแม้ความเสี่ยงจะน้อยกว่า แต่ก็เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนในวัยกลางคนนะครับ โดยเฉพาะโรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน เป็นต้นครับ ภาวะโภชนาการที่ดีเป็นเกราะป้องกันที่สำคัญที่สุดของโรค เอ็น ซี ดี ครับ แต่ปัจจุบันโรคอ้วนกลายเป็นปัญหาสำคัญในทุกช่วงวัยนะครับ ทำให้มีความเสี่ยงต่อโรคเบาหวาน ความดัน และโรคหัวใจพุ่งสูงขึ้นตามอายุที่มากขึ้นครับ ซึ่งไม่ใช่แค่การกินมากเกินไปเท่านั้น แต่ยังขาดความเข้าใจในการกินที่ดีต่อสุขภาพด้วยครับ Lifestyle Medicine คือทางออกที่เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการรับประทานอาหารที่มีไฟเบอร์ หรือใยอาหาร เช่นผักผลไม้มากขึ้น ลดการกินของหวานของมัน และอาหารแปรรูป ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ลดความเครียด นอนพักผ่อนให้เพียงพอ และตรวจสุขภาพประจำปี เป็นต้นครับ แค่เปลี่ยนเล็กๆทุกวัน สุขภาพของคุณและครอบครัวก็จะดีขึ้นอย่างมหาศาล โรค เอ็น ซี ดี อาจฆ่าชีวิตคุณได้ แต่คุณก็เลือกได้เช่นเดียวกันครับ ว่าคุณจะปล่อยให้มันเกิดขึ้นหรือไม่ กดติดตามอาจารย์กฤษไว้ แล้วจะนำเคล็ดลับมาบอกนะครับ ว่าเราจะมีสุขภาพดี ห่างไกล เอ็น ซี ดี ไปด้วยกันได้อย่างไร ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ แชร์ต่อให้เพื่อน ครอบครัว และคนที่คุณรัก แล้วมาร่วมสร้างสุขภาพดีไปด้วยกันครับ